สวัสดีค่ะเรา อุ๊ย อะไรอะ อีกทีละกัน สวัสดีค่ะเราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Walk เป็นเกมสยองขวัญสั้นๆ จริงๆเราอัดเกมยาวเอาไว้ได้แหละ แต่ว่าตัดต่อไม่ทัน ถ้าจะให้สารภาพบาปแล้วก็คือมัวแต่เล่นเกมเลี้ยงเด็กอยู่ เฮ้ย แต่ทำไมคราวนี้ มาแล้ว นี่เป็นเรื่องราวของชายที่ชื่อว่าแมท และขณะที่เขากำลังกลับจากไปบ้านเพื่อนอยู่นั้น รถของเขาเกิดเสียขึ้นมาระหว่างผ่านอุโมงค์ แล้วเขาก็ได้มาโผล่อยู่ที่เมืองนอมินอล เหตุการณ์เบื้องหน้าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องมาดูกันแล้วนะ แล้วทำไมมันถึงได้ชื่อว่า The Walk เพราะว่าลงรถมาเหรอ มันเป็นช่วงดึกของคืนหนึ่ง ฉันกำลังกลับบ้าน หลังจากที่ไปเยี่ยมเพื่อนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านอันห่างไกล ฉันเคยไปบ้านของเพื่อนคนนี้อยู่บ้างหลายครั้ง และทางมันค่อนข้างจะทุรกันดารมากๆเลย และขณะที่ฉันกำลังขับรถด้วยความเหนื่อยล้า ตอนที่ผ่านอุโมงค์นั่นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงดังมาจากในรถของฉัน ไม่นานนักก็มีควันโขมงขึ้นมาอีก ฉันขับรถออกมาจากอุโมงค์และพักอยู่ข้างทาง ดูว่ารถของฉันเป็นอะไร พอดูแล้วรู้สึกว่ารถจะเสียสตาร์ทไม่ติด เพราะไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องไดเกียว ก็เลยไม่มีทางเลือกขับรถไปต่อไม่ได้ ฉันก็เลยคิดขึ้นมาว่า เอ้ย โชคร้ายชะมัด แบบนี้ไปบ้านเพื่อนสายแน่ๆ อ้าวไม่ได้เพิ่งกลับเหรอ พอคิดแบบนั้นฉันก็เพิ่งมาสังเกตว่าใกล้ๆบ้านของเพื่อน มีหมู่บ้านอยู่ ฉันก็เลยตัดสินใจไปดูที่นั่น ไปดูว่าจะมีที่ให้ค้างคืนไหมในเมืองนี้ เมืองที่ชื่อว่า Nominal เอาละ ตรงนี้สินะที่เคยเห็นเงา อุ๊ย อ๋อ กดผิดนี่เอง ก็งงอยู่ เอ๊ะ ทำไมขึ้นแล้วมันไม่ขึ้น อู้ น่าจะเป็นอุโมงค์หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แต่ถ้านี่เป็นรถเราก็น่าจะเป็นอุโมงค์แหละด้านหลังตะกี้ มีไฟฉาย กด F เปิดไฟฉาย ใช่หรือเปล่า นายคืออุโมงค์ใช่หรือไม่ ตอบมา ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก อะไรเนี่ย กด R เพื่ออ่าน หาที่อยู่ในคืนนี้ หมุนได้ด้วย กระดาษนี่สว่างยิ่งกว่าหลอดไฟนีออน โอ้ย จริงๆนะ ปิดข้างท้ายไม่ได้เหรอ ไม่กลัวใครเข้าไปเหรอ อ๋อ ต้องหาที่พักสักคืนหนึ่ง เข้าบ้านคนอื่นเขาคงไม่ให้หรอกเนาะ อะไรใครยืนอยู่อะ ขอโทษนะครับที่นี่มีที่พักไหม คนตาบอด สวัสดีคนแปลกหน้ามาทำอะไรดึกดื่นในเวลาแบบนี้ที่ถนนเนี่ย แล้วคุณล่ะครับ แล้วรู้ได้ไงว่ามันดึกแล้วอ่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อว่าแมท พอดีว่ารถเสียสตาร์ทไม่ติดนะครับ อ๋อ น่าเศร้าจังเลยนะ ไม่ได้ฉันได้เกี่ยวกับงี้แหละ จะว่าไปฉันชื่อว่าคูเปอร์นะ ยินดีที่ได้พบนะครับ คุณคูเปอร์ พอจะรู้ไหมว่าแถวนี้มีโมเตลมั่งหรือเปล่า เผื่อว่าผมจะได้พักสักคืนนึง ต้องเสียใจที่ต้องพูดแบบนี้นะ แต่ว่ามันมีโมเตลล็อกในเมืองแบบนี้ มันเป็นเมืองเล็กๆน่ะ เอ้ย งั้นคงต้องเดินไปสินะ ขอถามได้ไหมว่านายจะไปไหนน่ะ ผมกำลังไปบ้านเพื่อนอยู่น่ะ อยู่ที่ปลายของเมืองนี่เอง แปลกจังนะ ฉันว่าเพื่อนนายเนี่ยน่าจะกำลังหลอกนายอยู่นะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ ก็ที่ปลายสุดของเมืองเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย อะไรนะ แต่ว่าผมเคยไปบ้านเพื่อนเขาตั้งหลายครั้งนะครับก่อนหน้านี้ ไอ้หนุ่ม ฉันก็ไม่รู้นะว่านายเหนื่อยหรืออะไร แต่ว่าที่ปลายสุดของเมืองน่ะไม่มีอะไรเลย ก็ผมถึงได้บอกอยู่ไงว่ามันมีอ่ะ เอาเถอะนะ ตามใจละกัน ถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่บ้านฉันก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรละครับ ผมไม่อยากจะไปพบกับเพื่อนสายอ่ะ อุ๊ย ก็แล้วแต่นะ ยายก็ระวังตัวด้วยล่ะ แถวนี้น่ะมีคนบ้าอยู่เยอะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับคุณคูเปอร์ ไปละ ลาก่อย เสียงพากย์ฉันไม่เหมือนเดิมเลย ขอโทษครับ จะว่าไปเหมือนตัวเกมนี้ยังเป็น demo อยู่ แต่เขาเขียนว่า release แล้วก็งงๆ เพราะว่าถ้าเป็นเกมที่ release เขาจะไม่เป็น demo แต่มันจะเขียนว่าอยู่ในช่วง develop อุ๊ย อะไรอ่ะ หิวเหลือเกิน ต้องหาอะไรกิน แล้วต้องแปะด้วยเหรอครับ เข้าได้ไหมอ่ะ โอ้ ได้ อันนั้นอะไรอ่ะ อุ๊ย มาปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกันไหม มันคืออะไรเนี่ย แมกเนต ยินดีต้อนรับสู่ร้านของฉันนะคนแปลกหน้า ทำไมต้องเรียกคนแปลกหน้าด้วยครับ สวัสดีผมเห็นว่าร้านเปิดอยู่น่ะ และก็หิวแล้วนิดหน่อย โอ้ที่นี่มีอะไรให้เลือกสรรเยอะแยะเลยนะของกินแล้วก็เครื่องดื่ม ขอบคุณ ก็ขอดูหน่อยแล้วกันนะ เลือกเสร็จแล้วก็กลับมาเปย์ด้วยนะ เข้าใจแล้วนะไม่แอบฉกชิงอะไรหรอก ไหนมีเนไหม อะไรเนี่ย ซีเรียล เอาแค่ซีเรียลเหรอ แต่ไม่เอานมมานะ เอาท่านี้เหรอ ใช่ แค่ซีเรียลก็อยู่ท้องแล้ว จะว่าไป นี่นายกำลังจะไปไหนเนี่ย ดึกดื่นแบบนี้ จะไปบ้านเพื่อนน่ะ อยู่ปลายของเมืองนี่เอง เดินไปหรือ ใช่ รถเสียน่ะ ว้าว โชคดีจังนะ <laughs> ใช่ นายบอกว่าบ้านของเพื่อนนายเนี่ยอยู่สุดทางสุดปลายของเมืองอย่างนั้นสินะ ใช่ ทำไมเหรอ ก็ที่นั่นมันไม่มีอะไรเลยนะ นี่พูดเรื่องนี้เป็นคนที่สองแล้วนะเนี่ย ก็ไม่รู้นะว่าที่นั่นนายจะไปแล้วเจออะไร แต่ว่าขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันว่า ไม่มีใครกล้าย่างกรายไปที่สุดปลายของเมืองในช่วงปีนี้เลยนะไอ้หนู แล้วทำไมเป็นงั้นน่ะ เขาว่ากันว่าเมื่อ5 ปีก่อนได้มีปีศาจเข้าสิงชายที่อาศัยอยู่ในบ้าน ที่หลบซ่อนอยู่ในป่าน่ะสิ แต่ว่านั่นมันก็แค่ตำนานจริงไหมล่ะ ก็ไม่รู้สินะ แต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปที่สุดปลายของเมืองนี้ได้เลยอะ เพราะว่าไม่อยากเจออะไร ก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ ยังไงมันก็คงจะเป็นแค่เรื่องเล่าให้เด็กกลัวเท่านั้นน่ะ อ๋อ เมื่อปีก่อนมีเด็กหญิงคนหนึ่งเขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจในป่าแล้วก็ไม่มีใครพบเธออีกเลย น่ากลัวแฮะ แต่ว่าฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเพราะไอ้ปีศาจบ้าบอน่ะหรอกนะ ยังไงฉันก็จะไปตามทางของฉันแหละ ตามใจนะ แต่ว่าระวังตัวด้วย ที่นี่คนบ้าเยอะ โดยเฉพาะตอนนี้เวลากลางคืนแบบเนี้ย ขอบใจหลาย เอาล่ะ แล้วเท่าไหร่เนี่ย $4 อันนี้เอาไป ขอให้มีคืนที่ดีนะ ขอบคุณนายด้วย เอาโอเค อ้าว มาไงเนี่ย ป้า อะไรเนี่ย ท่าทางจะจริงแล้วล่ะ ผมเจอคนบ้าแล้ว ผมเจอคนบ้าแล้ว จากจุดนี้ของเมืองไปจะไม่มีแสงไฟไม่มีหลอดไฟบนถนนแล้ว ทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนั้นนะ เอ๊ะ อุ้ย วาย ซ้ายขวา อุ้ย อะไรเสียงอะไร แล้วนี่รถใครขอยืมได้ไหม โอ้มีกล้องด้วยเหรอ กล้องวิดีโอในรถเอ้ย โอ๊ย ไฟฉายแบตหมด ต้องการกล้องนั่น What กด F เพื่อเปิด โอ้โห อ๋อ ไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย แล้วนี่เราต้องเดินอย่างนี้เหรอ เขาไม่ให้ปิดกล้องด้วยนะ ฮะ อะไรอ่ะ แค่พระจันทร์ใช่ไหม พระจันทร์แหละ แต่มันสว่างขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ ถังขยะมีอะไรอ่ะ ขยะควรทิ้งลงถังขยะตาวิเศษเห็นนะจ๊ะ เห็นแล้ว สงสัยที่วิ่งไปตะกี้จะเป็นแมงสาบหรือไม่ก็ตัวหนูตัวใหญ่ ฮะ ใครอ่ะ ยืนนิ่งเชียอุ๊ย ฮัลโหล คุณผู้หญิง ไหวไหมเนี่ย สวยแล้ว เฮ้ย แล้ว โอ้โห ตายแล้ว เธอตายแล้ว What the และทุกอย่าง ก็โกหกมาตั้งแต่แรกเริ่ม คนตาบอดคนนั้นเตือนฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว คนที่ร้านขายของด้วย ส่วนตัวฉันได้เป็นแต่เพียงพยานสำหรับเด็กสาวที่ไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย ต้องขอบคุณคนตาบอดคนนั้น ที่เป็นคนขับไล่ปีศาจไป ตอนนี้ฉันจะไม่เป็นไรใช่ไหม ใช่ไหม จะไม่เป็นไรใช่ไหม To be continue. ขอแป๊บหนึ่งตอนตัดต่อเพิ่งเห็นว่าอันเนี้ยมันมีอยู่ด้วยให้อ่านเนี่ย ฉันต้องหาไฟฉายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แค่เนี้ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ demo ของเกม The Walk โดยรวมสำหรับเราตอนนี้มันยัง เกือบจะน่าสนใจแล้ว ยังมีเรื่องของเพื่อนที่ยังไม่เฉลย แต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะปูมาค่อนชัดเจนเกินไปว่า บางทีไอ้ที่เขาบอกว่าเมื่อ 5 ปีก่อนน่ะ มีปีศาจสิงสู่ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าลึก นั่นอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้ ก็เลยทำให้กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้มันไม่มีอะไรอยู่ที่สุดปลายของเมือง เพราะในเมื่อเรารู้แล้วว่าปีศาจมันเป็นของจริง แสดงว่าเรื่องเล่านั้นก็ต้องเป็นของจริงด้วยเหมือนกัน แต่บางทีมันอาจจะพลิกล็อกกลายเป็นว่ามันเป็นคนบ้าก็ได้ แต่ก็ยากนะ แต่ที่ดีในเกมนี้ก็คงจะเป็นองค์ประกอบของ ซีนต่างๆ อย่างเช่นตอนที่ตัวละครตกใจมันก็มีแบบขอบรอบๆเนี่ย ให้มันดู เหมือนกับ หัวใจมันสูบฉีด มีเสียงหัวใจเต้นตึกๆด้วย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าพวกองค์ประกอบเหล่านั้นก็ต้องเป็นสตอรี่แหละนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย